ดูแบบฝึกหัดต่อมานะครับข้อ2นะครับ เป็นอะไร เป็นการเขียนจุดแทนกราฟนะฮะ ข้อ2เรานะฮะหน้า52เรานะฮะ นะ เขาให้เขียนภาพนะครับโดยเขาให้ข้อ1มา ให้จุดมาแล้วก็ให้เส้นมาเขียนที่ ให้ A B C D มา แล้วก็ให้เขียนเส้นอะไรบ้าง เส้นมี A อะไรครับ A B B C แล้วก็อะไรฮะ
B
C D นะฮะ ทำไงดี จุด A อะไร A ไปไหน
ที่เก้ามันมี B D ด้วย
ฮะ
มันมี B D
อ๋อ B D ด้วยโอเค ขอบคุณครับA B ใช่ไหมมี A B ก็ไล่ไปมี B อะไรฮะ B C B C แล้วไงต่อ B C D เอามาต่อไปเรื่อยๆดีกว่า แล้วก็ B อะไรครับ B D ด้วยฮะ B D วงไป ใช่ไหมใครทำไงก็ได้ให้มันได้แบบนี้แล้วกัน จะงอก็ได้ไม่งอก็ได้จะชี้โด่งชี้เด่อะไรก็แล้วแต่ นะฮะทำได้หมด ขอให้มีครบทุกจุดแล้วก็ทุกเส้นตามนี้ก็พอมี4จุดใช่ไหม แล้วก็1 2 3 4เส้นเหมือนกัน ดูข้อ2ครับ ข้อ2ให้อะไรมา ให้จุดยอดมี A มี B มี C มี D และมี E นะฮะ แล้วก็มีเส้นอะไรบ้าง เส้น A B A C แล้วก็อะไร A D แล้วก็ A E นะครับ ก็มีจุดมา2อัน A อะไรบ้าง A B เฮ้ยมันจุดเริ่มต้นที่ A หมดเลยดีกว่าใช่ไหม แล้วมี A อะไรครับ A E มี A อะไรครับ A D แล้วก็มีอะไรครับ มี A C นะฮะ A C A E โอเค น่าจะประมาณนี้จะใครเป็นกาบากก็ได้นะฮะก็ไม่ว่ากันจุด A เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ดีไซน์เอาแล้วกัน นะครับ ข้อ3นะครับข้อ3อะไรไหมข้อ3ข้อ3มีจุดอะไรบ้างจุด M จุด N จุด O จุด P แล้วก็จุดอะไรฮะจุด Q แล้วมีเส้นอยู่3เส้นคือ M N O P แล้วก็ N O No ใช่ไหม เห็นยังไงครับ เห็นยังไงดี มีจุดอะไรบ้าง มีเส้นอะไรบ้างเริ่มจากเส้นก่อน M อะไร M N แล้วไงต่อ มันไม่เชื่อมกันเลยใช่ไหมก็กลายเป็น O อะไร
O P
O P O P แล้วก็อะไรครับ
O
N O เอ้าเชื่อมกันต่อนี้ มีกี่เส้นสรุป
R
3เส้นตามนี้4จุดไหมเอ้าใครไม่ได้ใช้ จุดไหนไม่ใช่
Q Q.
ก็จุด Q ไว้ข้างนอกแล้วกันจุด Q ไม่ได้ใช้มี1 2 3 4 5 5ครบโอเค แล้วต่อไปครับตอนนี้ ผ่าน ครับ คราวนี้ก็มาดูครับข้อ3ข้อ3หาจำนวนจุดยอดแล้วก็หาจำนวนเส้นเชื่อมแล้วก็หาอะไรครับเส้นเชื่อมหนาแล้วก็จำนวนวงวนนะฮะ ตามตารางไหมตามตารางข้างหลังนะฮะ เราก็จะตอบ ข้างหลังแล้วกันนะ ข้อ1 G1 เช่น G1 เป็นกราฟแบบนี้ใช่ไหมฮะ ดูจุดดีๆนะเขาจุดให้หรือยัง การที่เส้นตัดกันไม่เกิดจุดใหม่นะ ไม่เกิดจุดใหม่ เดี๋ยวเขียนตารางนะครับฝั่งนี้แล้วกันนะฮะ G1 นะฮะ G1 ถึง G6 นะฮะ มีตารางมาให้ G1 G2 G3 G4 แล้วก็ G5 แล้วก็ G6 โอเค เขาให้เลยครับให้หาจำนวนอะไรครับ จุดยอดนะฮะให้หาจำนวนเส้นเชื่อม แล้วก็ให้หา จุดคู่ นะจุดคู่เดียวกันที่อยู่บนเส้นเชื่อม จุดคู่นะฮะจุดคู่ว่ามีกี่อัน แล้วสุดท้ายเป็นวงวนนะฮะมีวงวนกี่อันไหม จุดคู่ที่อยู่บน เส้นเชื่อมเดียวกันนะฮะจุดเดียวกัน โอเคมาดูครับข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งมีจุดยอดกี่อัน นับ1 2 3 4 5ตอบ5ครับ ตอบ5มีเส้นเชื่อมกี่อันครับ เนี่ยสามเหลี่ยมก่อนนะ1 2 3 4แล้วก็5จบ มีเส้นเชื่อมขนานไหม มีไหมครับ จุดคู่เดียวกันที่มีเส้นเชื่อมขนานไม่มีเส้นเชื่อมขนานถือว่าเป็น0มีวงวนไหม ไม่มีวงวนนะฮะ โอเคมาดูครับข้อ2ครับ กราฟ G2 กราฟ G2 เป็นแบบนี้ กราฟที่2นะฮะอันนี้มีกี่จุดครับ
สาม
กราฟที่2มีกี่จุด3จุด นะฮะมีกี่เส้นฮะเนี่ย
สอง
1 2 2เส้นนะฮะ มีจุดคู่ที่เป็น <coughs> เส้นเชื่อมขนานไหมครับ <coughs> มีเส้นเชื่อมขนานไหม
ไม่
ไม่มีเส้นเชื่อมขนานนะครับ อันนี้ไม่เกิดวงวนนะการตัดกันของเส้นจะไม่เกิดจุดใหม่นะฮะไม่เกิดวงวน ศูนย์ไป นะฮะ ต่อมา G3 เป็นรูปอะไรวะเนี่ย ต้นไม้วะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มีกี่จุดครับเนี่ย กี่จุดนะฮะ1 2 3 4 4จุด ใช่ไหมฮะ มีกี่เส้น
สาม
วงวนถือว่าเป็น1เส้นนะฮะ1นะเนี่ย1 1 2 3 4 5 6 6เส้น นะฮะโอเคไหม มีเส้นเชื่อมขนานกี่อัน จำนวนจุดคู่ จุดคู่ของเส้นเชื่อมขนานกี่อันฮะนี่คือเส้นเชื่อมขนานใช่ไหม
สอง
ใช่ไหม นี่ถือว่าเป็น1เนี่ยมีจุดคู่ นะฮะถือว่าเป็นเส้นเชื่อมขนานนะครับ2จุดแต่ว่ามีเส้นเชื่อม2อันขึ้นไป อันนี้เหมือนกันก็จุดนี้เหมือนกัน มีกี่จุดฮะก็อีก2จุด นะฮะ2จุดอันนี้คู่อันนี้จุดคู่นะครับก็เป็น2อัน มีวงวนอยู่มีเส้นเชื่อมขนานอยู่2คู่2คู่จุด มีวงวนกี่อันครับ
หนึ่ง
นี่ไงวงวน จุดเดียวแต่มีเส้นเชื่อมหลายอันอันเดียวนะฮะ จุดหนึ่งหนึ่งจุดต่อหนึ่งเส้นนะฮะถือว่าไม่ถือว่าหนึ่งนะฮะ ทันไหมฮะ ต่อไป G4 G4 เป็นวงกลมแบบนี้ มีกี่จุดเนี่ยข้อนี้
หนึ่ง
มีจุดเดียวนะฮะมีจุดเดียว กล้องบังไหมมาตรงนี้ได้ มานั่งตรงนี้ดีกว่ากล้องมันบัง สมมติว่าอันนู้นก็ออกอันนู้นก็ออกให้เพื่อนเลย นั่นแหละ มานั่งนี่ดีกว่าครับนี่นั่งนี่ จะได้วิ่งไปวิ่งมาได้ G4 ครับ G4 มีกี่จุดครับเนี่ยจุดเดียวใช่ไหมฮะมีกี่เส้น1วงวนถือว่ามี1เส้นนะฮะ ก็คือ1เส้นเชื่อม1วงวนก็คือ1เส้นเชื่อมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นกี่เส้นครับมีวงกลมอยู่สี่วงก็4เส้นนะครับ1จุดจะมี4เส้น มีเส้นเชื่อมขนานไหม
ไม่
ไม่มีนะครับไม่มีศูนย์ครับวงวนกี่อัน
สี่
สี่วง จบ ทันไหมฮะ ต่อมา G5 G5 มีกี่จุดครับเนี่ย มีกี่จุดเอ่ย
ห้า
1 2 3 4 5 จุดนะฮะ มีกี่เส้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เส้น มีเส้นเชื่อมขนานไหม ตรงไหนเส้นเชื่อมขนานครับ
หนึ่ง สอง
ตรงนี้นะฮะ เส้นเชื่อมขนานตรงนี้นะฮะเนี่ยสองเส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นเชื่อมขนาน มีกี่คู่ มีคู่จุดคู่เดียวนะฮะมี2อันนี้แค่อันเดียว ก็1คู่ จุดคู่ที่เป็นอะไรครับเส้นเชื่อมขนานนะครับมีวงวนไหม ไม่มีตรงนี้ไม่มีศูนย์นะครับ ท้าย G6 ค่อยดูไปนะฮะใจเย็นองค์ประกอบง่ายๆไม่มีอะไรครับตรงนี้ ยังไม่ถึงการคำนวณนะฮะถ้าการคำนวณน่าจะยากกว่า อันนี้มีกี่จุดครับเนี่ย กี่จุดเอ่ย4 จุด 1 2 3 4ใช่ไหมฮะ4จุด มีกี่เส้นครับ1 2 3 4 5 6 7 8วงวนหนึ่งเส้นนะฮะ มีจุดคู่กี่จุด จุดคู่ที่เป็นเส้นเชื่อมขนาน
สอง
2คู่เนี่ยคู่ที่1ก็คือตัวนี้จุดคู่นี้นะ คู่ที่2คือตัวนี้ฮะโอเคจุดคู่นะฮะที่เป็นเส้นเชื่อมขนานนะครับ1 2จุดแต่ว่ามีเส้นเชื่อมตั้งแต่2ขึ้นไป ก็มี2ครับ มีวงวนไหม มีกี่อัน
หนึ่ง
อันเดียวนี่คือวงวน1ครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือลักษณะของการเขียนกราฟ สุดท้ายมาตอบคำถามนะในหน้าต่อไป นะ ตอบคำถามครับข้อที่4ใช่ไหมฮะ ข้อที่4ข้อที่4ว่าไงฮะ กราฟใดเป็นกราฟเชิงเดี่ยวกราฟใดเป็นกราฟหลายเชิง กราฟเชิงเดี่ยวมันคืออะไรกราฟเชิงเดี่ยว ก็หลายเชิง เชิงเดี่ยวแปลว่า ต้องไม่มีอะไรครับ ต้องไม่มีอะไร ไม่มีเส้นเชื่อมขนานแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีสองอันนี้ กราฟไหนเชิงเดี่ยวบ้างกราฟอะไร G อะไร
G1
G1 กับ G อะไรฮะ G2 นี่คือกราฟเชิงเดี่ยวไม่มีเส้นเชื่อมขนานแล้วก็ไม่มีวงวนนั่นเองเรียกว่ากราฟเชิงเดี่ยว แต่ถ้าหลายเชิงแปลว่าอะไรครับ มีอันใดหนึ่งหรือมีทั้งสองเนี่ยอันนี้มีทั้งสองเลยใช่ไหม G3 มีทั้งสองแต่ G4 มีอะไรมีเฉพาะวงวน G5 มีเฉพาะอะไรครับเส้นเชื่อมขนาน G6 มี2อันนะฮะก็3 4 5 6เป็นกราฟหลายเชิง จบไปนะครับนี่คือลักษณะของ จุดต่างๆนะครับ แล้วก็เส้นต่างๆเส้นเชื่อมขนานแล้วก็วงวนนะฮะพอเข้าใจหลักการไหม กี่นาทีแล้ว